MUT05 เมณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ กับชุดเซมาง of the 2020 ออกแบบโดยคุณกิตตินศรีจารุพฤกษ์จากห้องเสื้อเจลาโทนี ลำหับในยุค 2020 ต้องการเสนอความเป็นผู้หญิงยุคใหม่ เดิมทีตัวละครผู้ชายมีบทบาทในการล่าสัตว์และเป็นผู้นำ แต่ในปัจจุบันเราต้องการนำเสนอว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้เช่นกัน เมณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ สูง 170 และน้ำหนัก 49 กิโลกรัม
Humanity purpose together.
MUT05 เมณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ I'm determined to improve myself and chase my dream. Moreover, I value self-improvements because I think learning and getting better every day is the key of living.
MUT06 แบม อลิสรา ปุเรชตัง